สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกคนนะ อ่าวันนี้นะครับมาดูนะครับของที่ร้านนะครับค่ายบังอีนะวันนี้นะจะมารีวิวนะครับเป็นอุปกรณ์ดักอ่า ไก่ป่านะครับเป็นอุปกรณ์ดักไก่ป่านะครับผม นะคุณลูกค้าทุกท่านนะวันนี้เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับผมว่าบ่วงดักไก่ป่า นะใช้อุปกรณ์ในการทำนะขนาด อะไรมั่งนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับโอเค นะเซตนี้เป็นเซตบ่วงเดี่ยวนะเป็นเซตบ่วงเดี่ยวชุดสามสิบเอ็ดหลักนะครับ เซตบ่วงเดี่ยวชุดสามสิบเอ็ดหลักนะครับคุณลูกค้า นะครับ ความยาวของหลักนะคุณลูกค้ามาดูความยาวของหลักอันนี้นะความยาวของหลักของเซตนี้หกนิ้วห้านะครับผมนะครับความกว้างของบ่วงนะครับคุณลูกค้าบ่วง นะบ่วงกว้างห้านิ้วนะครับคุณลูกค้าใช้ได้เฉพาะ กับไก่กับนกอีลุ่มอย่างสองอย่างนะครับผม นะสองอย่างนะครับใช้ดัก ได้สองอย่างนะนกอีลุ่มกับไก่ป่านะครับผมสำหรับนกกวักใช้ไม่ได้นะครับผม นะสำหรับของไก่นะครับ นะใช้ได้เฉพาะของนกอีลุ่ม กับไก่ป่านะครับสองอย่างนะครับ งานพันหลักก็เป็นงานพันหลักแบบตรงแล้วก็แบบดีอาแบบเกลียวนะครับผม นะ ห่วงที่ใช้นะครับ ห่วงที่ใช้เป็นห่วงทองเหลืองนะครับผมเป็นห่วงทองเหลือง ตัว S นะครับแล้วก็ N เบอร์เจ็ดสิบนะครับ N เบอร์เจ็ดสิบมีตัวล็อกพร้อมนะครับมีตัวล็อกพร้อมเลย นะครับมีตัวล็อกพร้อมเลยนะครับผมนะชุดสามสิบเอ็ดหลักนะครับเซตนี้นะครับผมนะ โอเคนะครับใครที่สนใจเซตนี้ติดต่อมาทางเบอร์ผมได้เลย นะนี่ก็จะเป็นเซตของอ่าสามสิบเอ็ดแล้วก็เซตนี้ก็จะเป็นสองอ่าเซตของสิบห้าหลัก นะครับสิบห้าหลักนะครับผม โอเค สิบห้าหลักก็มีนะครับที่ร้านของเดี่ยวนะครับ ใครที่จะใช้แบบสั้นๆนะครับก็สิบห้าหลักเลยนะครับผม โอเคแล้วก็จะมีแบบสีน้ำตาลทั้งเซตเลยนะครับผม ก็จะเป็นเซตนี้นะฮะเป็นเซตสีน้ำตาลทั้งเซตเลย นะครับผม นะแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ก็อุปกรณ์เดียวกันนะฮะความยาวเท่ากันแล้วก็ความกว้างของบ่วงก็เท่ากันนะมีตัวล็อกพร้อมเลยนะครับผม นะใครที่สนใจก็ติดต่อมาทางเบอร์ผมได้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ใต้คลิปนะทุกทุก ชนิดที่ร้านนะของที่ร้าน ผมนะเก็บเงินปลายทางได้นะครับคุณลูกค้าเก็บเงินปลายทางได้นะแล้วก็จะมีพวกกระเป๋าไก่ก็มีนะ นะครับกระเป๋าไก่นะเป็นกระเป๋าไก่ต่อนะครับผมมีซิปอะไรเรียบร้อย นะครับผม มีซิปอะไรเรียบร้อยนะราคาเบาๆนะครับผม <coughs> ผมจำไม่ได้ราคาตัวนี้นะต้องโทรถามเจ๊อีกรอบนะครับตามเบอร์ที่ผมทิ้งไว้เลยนะครับ น่าจะประมาณสามร้อยห้ารู้สึกนะ ตัวกระเป๋านะครับผม โอเคนะครับใครที่สนใจโทรมาได้เลยนะครับสอบถามเพิ่มเติมผมได้นะโทรโทรมาสอบถามไม่ซื้อไม่เป็นไรครับผมโทรมาสอบถามข้อมูลอะไรได้หมดนะครับผม โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับอ่าผมต้องลากันตรงนี้เลยนะครับคุณลูกค้านะสำหรับวันนี้ลาตรงนี้เลยนะครับสวัสดีครับ